นี้เอมมี 3 เคล็ดลับนะคะ ที่จะมาบอกมาดามทุกคนในการ สร้างโชคดีในเรื่องของความรักให้กับตัวเราเอง แล้วก็ในเรื่องของการสมัครนะคะ หาแฟนต่างชาตินี่แหละเนาะสำหรับคุณริกกี้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังหาสาวๆอยู่นะ ตอนนี้คุณริกกี้กำลังหาสาวๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นนะทุกคนนะคะ มีโอกาสนะคะ จะบอกว่าทุกคนมีโอกาสเนาะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้เอมด้วยนะคะ สวัสดีพี่เอมออนนะคะ สวัสดี คุณการนะคะ สวัสดีคุณอุ้มคุณวันเพ็ญนะคะ เป็นไงบ้างคะมาดาม สบายดีนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้เอมไม่ได้โพสต์เพราะว่าติดเรียน สวัสดีคุณน้ำหวานนะคะ สวัสดีมาดามน้ำหวาน สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณสิริราวอะไรไม่รู้อะ <laughs> มองไม่ชัดนะคะ ชัดไหมคะ ช่อง TikTok ชัดไหมคะริกกี้ที่รักนะคะ ทุกคนเรียกโอเคค่ะ ทุกคนพร้อมแล้วหรือยังนะคะ เสียงและภาพชัดไหมคะ มาดามทุกคนภาพและเสียงชัดไหมเอ่ย วันนี้เนาะหลายๆคนนะคะ ที่ยังไม่ได้ดูไลฟ์เมื่อวานก็กำลังงงอยู่เนาะว่าสมัครยังไงทำยังไงอะไรยังไง วันนี้เอมจะมาแจ้งให้กับทุกคนฟัง อีกครั้งหนึ่งก็น่าจะแจ้งทุกวันนั่นแหละ จนกว่าที่จะเจอคู่นะคะสำหรับคุณริกกี้นะคะมาดามทุกคนเนาะ จริงๆแล้วนะคะเมื่อวานที่ เรานะคะ คุยกันไปเนาะก็คือว่าให้ทุกคนนะคะคือคอมเมนต์มาใต้โพสต์เพราะว่าเอมจะอ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ไม่ต้องส่งไปที่ข้อความนะคะทุกคนเพราะว่าในข้อความมันเยอะ แล้วมันรกทีเนี้ยมันไม่เชิงรกหรอกแต่เวลาที่เอมตอบแล้วมันแล้วก็จะมีการตอบกลับแล้วมันจะเด้งเด้งเด้งอะค่ะแล้วเอมจะมองไม่เห็น เพราะฉะนั้นน่ะทางคอมเมนต์น่ะคือโอเคที่สุดแล้วนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนแบบรอบที่แล้วคือให้แบบพิมพ์ภาษาอังกฤษอะไรไปเนาะอันนั้นมันเป็น pattern ของเอมเองที่เอมตั้งขึ้นมานะคะ แต่ทีนี้ คือ อย่างคุณลิกกี้เนี่ยเพราะว่าเขาแบบมาแบบเร่งด่วนเนาะแล้วทีนี้เอมเปิดโอกาสให้ทุกคนเลยไม่ได้จำกัดว่าใครที่สมัครรอบแรกหรือใครไม่มีสิทธิ์ไม่งั้นก็คือจะเป็นการแบบ ตัดสิทธิ์ทุกคนมากเกินไปโอเคนะคะ ตัดสิทธิ์ทุกคนมากเกินไปฉะนั้นคือ มาดามทุกคนนะคะ มีสิทธิ์เท่าเทียมกัน เอาเป็นว่าทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ถ้าใครชอบลิกกี้ก็ส่งเกี่ยวกับตัวเองมา วันนี้อยากจะมาแนะนำเพิ่มเติมเนาะ หลังจากที่ได้อ่านไปนะคะ ทุกคนอ่ะก็จะส่งแค่แบบชื่ออายุอาชีพทำอะไรยังไงอะไรประมาณนี้คือโดยส่วนใหญ่จะเป็นคล้ายๆกันหมดเลย แต่ว่าเอมอยากให้ทุกคนแบบ ลอง present เกี่ยวกับตัวเองอะว่า เราอะค่ะมีอะไรที่พิเศษบ้าง อันนี้คือจะเป็นอะไรที่น่าสนใจมากกว่าแบบชื่ออายุ คือบอกถึงไลฟ์สไตล์ตัวเองดีกว่า บอกถึงไลฟ์สไตล์ตัวเองว่าชอบลักษณะแบบไหนนะคะ มาดาม อันนี้คือเอมชี้แนวทางให้นะคะ สวัสดีคุณภาวิดานะคะ สวัสดีมาดามน้อยนะคะ คุณพัชกร สวัสดีมาดามทุกๆคนเลยเนาะ ทีนี้ทุกคนจะได้แบบเข้าใจนะคะ แล้วก็ตอนนี้คุณลิกกี้อะค่ะ ยังไม่ได้แบบว่า มีคู่หรืออะไรใดๆนะ เพราะฉะนั้นคือยังโสด <laughs> โอเคนะ ทุกคนคือเขายังโสดนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนคือมีสิทธิ์เลือก เอมเลยเปิดโอกาสให้ทุกคนน่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองแบบ ส่งเข้ามาดูนะคะ รู้สึกว่าทุกคนจะย้ายมาที่แบบเพจกันหมดแล้วเนาะ ทีนี้เอมจะมี วันนี้นะคะเราจะมาเรียนอยู่3เรื่องทำไมถึงสอนทำไมถึงแบบอยากให้ทุกคนได้เรียนรู้ เพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่ที่เป็นต่างชาตินะคะ เขาชอบผู้หญิงที่ mindset ดี ฉะนั้นทุกคนจะได้เอาไปปรับไว้ใช้กับตัวเองนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณกาญจนานะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ โอเค ถ้าสมมุติว่าใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ที่ยังไม่ได้รู้จักเอม หรืออาจจะรู้จักแค่เอมเนี่ยคือใคร หรือเอมเป็นคนที่แบบมีแฟนฝรั่งเฉยๆ แล้วก็มา present มาไลฟ์มาพูดอะไรแบบนี้กับทุกคนใช่ไหมคะ <laughs> อะไรประมาณนี้เนาะ จริงๆแล้วเอมเป็น life coach นะทุกคน เอมเป็น life coach นะคะ ซึ่งเรียนเกี่ยวกับการ coaching โดยตรงเนาะ ในเรื่องของ NLP นะคะ กับโค้ชวาร์ดนะคะ พ่อของ ริชชี่นะคะ ริชชี่ถ้าใครได้ตามลูก้า ก็จะเห็นว่าคุณริชชี่กับลูก้าเคยทำงานร่วมกันอยู่นะคะที่พูดถึงลูก้าเนี่ยทุกคนน่าจะรู้จัก ใครรู้จักลูก้าบ้างเอ่ย ลูก้าเป็นเพื่อนเอมนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือแบบว่าจะรู้จักกันเนาะ รู้จักกันแล้วก็ ลูก้าเนี่ยก็คือเป็นอาจารย์ที่สอนภาษาอังกฤษด้วย แล้วก็ เขาเคยคบกับสาวไทยนะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะแบบมาช่วยสอนนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ เป็นคลาสที่เอมจะเปิดคู่กับลูก้าเนาะเป็นแบบว่าออนไลน์นะคะ ถ้าใครสนใจ อันนี้คือจะเน้นในเรื่องของ mindset วิธีคิด แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษสำหรับสาวๆที่แชทหาแฟนฝรั่งอยู่ เราจะโฟกัสตรงนั้นเลยว่าเวลาทำยังไงถึงแชทกับฝรั่งให้ประสบความสำเร็จ พร้อมกับคำพูดนะคะ ที่เป็นภาษาอังกฤษอะที่ไว้สำหรับแชทเลย โดยส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันนะคะ เดี๋ยวลูก้าเขาก็คือจะมาสอนแล้วก็จะมาแนะนำในคลาสอีกทีนึง อันนี้เอมเกริ่นไว้เฉยๆ ถ้าใครสนใจนะคะ เตรียมตัวได้เลย เพราะว่าถ้าคุณเรียนแล้วอ่ะ คุณจะประสบความสำเร็จและก้าวกระโดดได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้เอมพูดแบบตรงๆเลย สิ่งหนึ่งนะที่มีปัญหากับสาวไทย เยอะมากหลังจากการที่เอมได้อ่านคอมเมนต์นะคะได้อ่านคอมเมนต์จากหลายๆคนที่โพสต์มาในเรื่องของคุณริกกี้นะคะในเรื่องของคุณริกกี้เนี่ยอันนี้เอมบอกก่อนเลยว่าเอมชื่นชมมากเลยนะ <laughs> สำหรับคนที่ present ตัวเองตั้งแต่ตอนที่เอมยังไม่ได้ประกาศเลยนะว่าทุกคน present ตัวเองหน่อยค่ะคือก็จะมีคนอีกกลุ่มนึงนะคะที่แบบเอารูปตัวเองไปโพสต์บอกอายุบอก แจ้งชื่ออะไรต่างๆโดยที่ยังไม่ได้บอกอันนี้คือบอกเลยว่าเป็นการทำที่แบบถูกต้องนะคะ เป็นการทำที่แบบดีอ่ะอันนี้คือชื่นชมไม่ได้ว่า <laughs> คือชื่นชมนะคะคือดีทำแบบนี้คือดีทุกคนรู้ไหมว่าการที่เรากล้านำเสนอตัวเองการที่เรากล้า present ตัวเองอะค่ะ มันทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการหาแฟนต่างชาติได้เร็วเพราะว่าผู้ชายต่างชาติเขาไม่ชอบผู้หญิงขี้อายค่ะเวลาที่เราเจอใครที่เรารู้สึกว่าชอบอะ อะไรที่คิดว่ามันโดดเด่นจะทำให้เราโดดเด่นแล้วให้คนมองอะค่ะ ทำไปเลยมันไม่มีอะไรที่น่าเสียหายไม่ได้มีอะไรที่น่าเสียดายแล้วก็ไม่มีอะไรที่ต้องเสียเงินด้วยทำฟรีนะคะพอเอมได้ไปย้อนอ่านดูจริงๆแล้วเนี่ยก็มีคนกลุ่มหนึ่งนะที่เขาทำก่อนที่เอมจะแนะนำทุกคนว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้นะมันคือการสมัครเขาก็ทำไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> เห็นไหมเพราะเวลาเรื่องที่เอมบอกมันมีคนทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นน่ะในนี้นะคะเอมเปิดโอกาสให้ทุกคนน่ะแสดงความสามารถแสดงความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดเพราะอะไรรู้ไหม คือเราอะ ตอนเด็กๆใช่ไหมคะหรือตอนปัจจุบันหรืออะไรก็แล้วแต่มีใครเคยโดนคำพูดว่าไม่เจียมตัวกับตัวเองบ้างหรือมีใครเคยรู้สึกว่าแบบเราต้องเจียมตัวตลอดเลยเวลาเราอยากจะได้อะไรที่มันดีๆแต่เรารู้สึกมองตัวเองแบบ ตัวเล็กกระจ้อยร่อยตัวแบบหน้าอย่างเราลิกกี้จะมามองไหมเนี่ยรูปร่างอย่างเราคุณลิกกี้จะมามองไหมเนี่ยอายุขนาดนี้เขาจะชอบเราไหมนี่ถึงแม้ว่า เราจะชอบเขาก็ตามมีใครเคยรู้สึกแบบ หรือมีใครเคยโดนว่าแบบไม่เจียมตัวเลยมีไหมคะถ้ามีพิมพ์มาหน่อยค่ะกับคำว่าแบบเจียมตัวคำนี้นะเป็นคำที่แรงนะคะทุกคน แล้วก็กดศักยภาพเราแบบลงเยอะมากนะคะลงเยอะมากกับคำนี้ ไม่มีใครโดนเลยใช่ไหมคะ <laughs> ไม่มีใครโดนเลยใช่ไหมคะกับคำว่าแบบไม่เจียมตัวเลยไม่เจียม body เลยอะไรประมาณนี้เคยได้ยินไหม มีค่ะนะคะ สวัสดีค่ะ ชอบฟังมากนะคะมีทาง TikTok บอกว่ามี คือเพราะทำไมเอมถึงพูดคำนี้ มันมีตอนที่เอมโพสต์แบบคุณริกกี้อะค่ะ ก็จะมีคนที่แบบว่าเราจะแบบมีบุญวาสนาไหมเนาะคือคำนี้ทุกคนรู้ไหมว่าจริงๆมันไม่ได้ใช่คำที่เราแบบ ลองพูดเล่นๆนะ แต่ว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะคะจะพูดคำแบบนี้ออกมา คือมันอยู่จิตใต้สำนึกของเรา มันเหมือนกับคำว่าแบบ เจียมตัวเถอะเขาแบบอาจจะอยู่สูงเกินไป เราแบบไม่กล้าแล้วก็ดูสิคู่แข่งแบบเยอะมากเลยอะสาวๆเข้ามาเยอะมากเรามาทีหลังเราคงไม่มีสิทธิ์แล้วแหละ มีใครเคยรู้สึกแบบนี้บ้าง ตอนที่แบบว่าอันนี้เอมบอกเลยนะที่เอมไปอ่านในคอมเมนต์แล้วเอมเจอนะ เอมเลยเอามาพูดนะพอดีเอมจะบอกทุกคนว่าเราอย่าไปรู้สึกแบบนั้น เราอย่าไปคิดแบบนั้นค่ะมาดามทุกคนเวลาที่เราคิดแบบนั้นน่ะมันเหมือนการที่เราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองทุกคนจำได้ไหมว่า ฝรั่งเขาชอบผู้หญิงที่มีความมั่นใจการที่จะเป็นคนที่มีความมั่นใจต้องเป็นคนที่เห็นคุณค่าในตัวเองต้องเป็นคนที่รักแล้วก็มั่นใจในตัวเองค่ะถ้าเราพูดแบบนั้นเราแบบหมายถึงว่า ดูสิคนอื่นน่ะ เขาสมัครกันเยอะมากเลยแล้วเราจะมีสิทธิ์ไหมเนี่ยนะคะส่วนมากโดนว่าอ้วนเกินหรือทักว่าท้องกี่เดือนแล้ว นะคะ คือจริงๆอ่ะเอมจะบอกเลยนะ อันนี้คือไม่ต้องไปแคร์แล้วคนไทยส่วนใหญ่นะคะ ย่ำยีแบบพูดแรงอ่ะค่อนข้างพูดแรงแต่ว่าบางคำอ่ะมันเป็นการแบบ ทำลายความรู้สึกเรามากเลยทำไมเอมถึงพูดจริงๆแล้วเอมอ่ะตอนเด็กๆเอมโดนเยอะมากเลยนะคะเพราะว่าเอมอ่ะเป็นคนที่แบบผิวสีแทนเป็นคนแบบผิวคล้ำมากแล้วในแบบ กลุ่มเพื่อนอ่ะก็จะมีแต่แบบ ลูกคนจีนลูกคนยวนนะคะซึ่งแบบตัดกันเลย สีผิวเนี่ยตัดกันเลยค่ะแล้วคนจีนคนยวนส่วนใหญ่จะเป็นคนที่แบบขาวมากนะคะมันเลยทำให้เรารู้สึกแบบมีปมด้อยกับตัวเองอะกับคำที่แบบโดนล้อเวลาล้อแล้วแบบล้อแรงอะค่ะ ล้อแบบแรงแต่ว่าพอโตขึ้นมา รู้สึกว่าภูมิใจในตัวเองมากเลยอะที่แบบมีสีผิวแบบนี้นะคะและจากนั้นไม่เคยกดศักยภาพตัวเองเลยค่ะทุกคนเพราะทุกคนรู้ไหมว่าการที่เรามั่นใจในตัวเองการที่เราภูมิใจในตัวเองการที่เราไม่ได้ดูถูกตัวเองอ่ะ อันนี้มันคือเสน่ห์ที่ หนึ่งในนั้นนะคะ คือที่คุณริกกี้เนี่ยบอกสเปคของสาวๆนะที่เอมเล่ามาเนี่ยคือไม่ได้แบบมาเล่ามาลอยๆนะคะเพราะว่าจะให้ทุกคนเริ่มมองว่าให้ทัศนคติปรับทัศนคติที่บวกกับตัวเองอะว่า อะไรก็ตามที่เราอยากได้ คือความรู้สึกข้างในจิตใต้สำนึกเราอะค่ะเราอยากได้เราชอบคนแบบนี้เราชอบผู้ชายหุ่นแบบนี้เราชอบผู้ชายผิวแบบนี้แล้วเรารู้สึกแบบว่า ถ้าเราได้มารู้สึกแบบ มันจะมีความสุขมากๆเลยถ้าเรารู้สึกแบบนี้นะคะเราอย่าไปมองว่า คู่แข่งเยอะแล้วอายุทุกอย่างมีปัญหาเพราะเอมบอกทุกคนแล้วว่าน้ำหนักส่วนสูงอายุเนี่ยเขาไม่ได้บอกมาถามไปกี่รอบที่ร้อยก็ยังให้คำตอบเดิมว่าไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้นะคะแต่โฟกัสเรื่องคิดบวก เรื่องการเห็นคุณค่าในตัวเองเรื่องการให้เกียรติตัวเองค่ะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าสมมุติว่าเราอยู่ใกล้คนที่ชอบดูถูกเราไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ทุกคนไม่ต้องไปสนใจหรือว่าอยู่ให้ห่างๆกับเขา ให้นึกซะว่าเขาอ่ะเป็นคนประเภทที่ เหมือนโรคติดต่ออ่ะ คือเวลาอยู่ใกล้แล้วแบบกลัวกลัวโดนกระเด็นมาหาเราประมาณนี้ค่ะยิ่งถ้าเราตอบโต้ไปยิ่งถ้าเราไปต่อปากต่อคำไปมันจะทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับตัวเองแล้วก็ทำให้เรารู้สึกไม่ดีกับคนคนนั้นด้วยนะคะอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่ใครมาว่าหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่ต้องตอบโต้นะคะไม่ต้องทำอะไรเลย อันนี้ คือทำไมคุณลิกกี้เขาถึงอยากได้แฟนประเภทนี้ เพราะว่าเวลาที่เราไปอยู่เมืองนอกอะทุกคนรู้ไหมว่า อย่างผู้หญิงเอเชียเนี่ยไปอยู่เมืองนอกไม่ใช่ว่าทุกคนจะไม่หลายคนอาจจะโดนเหยียดนะ หลายๆคนอาจจะไม่โดนแต่หลายคนก็โดนเหยียดนะคะที่เอมพูดมาแบบนี้ มีคนไทยหลายๆคนนะคะเวลาที่ไปใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกอะ แล้วเราก็โดนเหยียด เป็นคนเอเชีย คือโดนเหยียดเยอะมากแล้วก็บางคนเขาไม่ได้ชอบเราเสมอไปนะฝรั่งอะไม่ใช่ฝรั่งทุกคนจะชอบผู้หญิงแบบ เอเชียแบบนี้นะคะ ไม่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างกำลังใจให้กับตัวเองให้มองเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะว่าอะไรที่เราเกิดมาในตัวเราทั้งหมดเนี่ยคือเรามีดีในตัวเองอยู่แล้ว ถ้าเราไม่มีดีในตัวเรานะคะเราจะไม่สามารถใช้ชีวิตรอดมาอยู่ทุกวันนี้สวัสดีคุณ สุภัทรานะคะคุณมนทิพย์สวัสดีค่ะนะคะทุกคน อันนี้น่ะทุกคนรู้ไหมว่ามันจะนำทำไมมันถึงนำทางให้คุณโชคดี โชคดีมีอยู่ว่าเวลาที่คุณน่ะ มีความทะเยอทะยานเวลาที่คุณมีความมั่นใจ คุณจะเปล่งแสงตัวเองออกมาเหมือนกับที่เอมชื่นชมคอมเมนต์ที่หลายๆคนนะคะกล้าโพสต์ตัวเองออกมาตอนที่เอมยังไม่ได้บอกว่าให้ทุกคน present ตัวเองแต่เอมพอไลฟ์จบใช่ไหมแล้วเอมก็ไปเลื่อนดูไลฟ์ข้างล่างตรงภาพคุณนิกกี้อ่ะ เนี่ยมีสาวๆหลายคนทำนะคะแต่ว่าเพิ่มข้อมูลมาอีกหน่อยนึง เพิ่มข้อมูลมาอีกหน่อยนึงคือไม่ใช่ว่าแบบชื่ออายุแล้วก็รูปภาพจบนะคะอันนี้เอมก็จะไม่ได้รู้จากทุกคนเนาะแล้วเอมก็จะ ไม่ได้ไปเล่าให้ฟังว่าเป็นอย่างนี้นะคนนี้คือคุณลิกกี้เขาก็ไม่รู้เลยค่ะว่า คุณน่ะมีดียังไง มีลักษณะพิเศษอะไรยังไงลักษณะพิเศษหมายถึงแบบว่า ทัศนคติการมองการใช้ชีวิตหรืออาจจะเป็นคนที่แบบชอบผจญภัยชอบเที่ยวทะเลชอบกินอาหารอร่อยอร่อยชอบอะไรประมาณนี้อะค่ะว่าดูซิจะเข้ากันได้ไหมเนี่ยคือสิ่งที่เอมอยากให้ทุกคนพิมพ์มานะคะในการที่สมัครแล้วก็หลายคนบอกว่าสมัครยังไง ฟังแล้วมีกำลังใจค่ะนะคะสมัครยังไงก็คือดูจากคอมเมนต์นี่แหละเอมจะดูจากคอมเมนต์นะคะ แล้วก็คือไปกรองอีกทีนึงทำไมถึงจะต้องแบบคัดกรองแบบอะไรเยอะขนาดนั้นทุกคนต้องเข้าใจด้วยว่าการที่เขาแบบเชื่อใจนะคะมาให้เอมแนะนำสาวๆให้อย่างนี้นะคะ เขาก็มีความไว้ใจและก็เชื่อใจในระดับหนึ่งนะคะว่าเราอะสามารถช่วยเขาได้เนาะถ้าสมมุติว่าเขาได้เจอคนที่แมทกับเขาคนที่เข้ากับเขาได้ดีโดยที่แบบว่า คือแล้วชีวิตเขามีความสุขอะค่ะ มันจะเป็นเรื่องราวดีๆกับสาวๆรุ่นถัดไปซึ่ง บางทีเพื่อนเขาเนี่ยที่เป็นทหารเนี่ยคือโสดเยอะ แล้วเขาก็จะมาขอให้เราช่วยอีกพอขอให้ช่วยอีกใช่ไหมคะมันก็จะเป็นโอกาสของสาวๆเพิ่มมากขึ้นอีกนะคะสำหรับประเทศอังกฤษเนาะสำหรับใครที่ชอบหนุ่มแถบอังกฤษนะคะถ้าใครมีสเปคผู้ชายว่าชอบแนวแบบตาสีฟ้าอะไรประมาณนี้ให้คุณดูไว้เลยยุโรปจะอยู่ทางแบบสเปนอังกฤษคือจะมีตาสีฟ้าตาเขียวตาอะไรก็แล้วแต่ตาโซนแบบหนาวๆอ่ะ นะคะจะเป็นแบบนี้ นะคะ ให้ทุกคนน่ะลอง list สเปคตัวเองแต่ถ้าโซนเป็นแบบว่า ฟินแลนด์ก็จะเป็นตาสีเขียวตาสีเขียวแบบสีสวยมากเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนเอมจะมาจากฟินแลนด์ปีนี้แหละนะคะเป็นผู้หญิงเขาจะมากับเพื่อนเขาที่เป็นผู้ชายนะคะเดี๋ยวถ้าเอมไปเจอเอมก็จะแบบว่า ถ้าสมมติว่าเขาอยากจะไลฟ์ด้วยนะก็ทุกคนจะได้ทำความรู้จักเขาเป็นผู้หญิงที่แบบตาสีเขียวแบบตาสวยมากเหมือนแมวเลยค่ะตาสีเขียวเป็นแบบเหมือนแมวสวยมากเนาะแล้วก็จะมีเพื่อนที่อยู่สวีเดนนะคะ ถ้าสองคนนี้มาเนี่ยเพื่อนที่อยู่สวีเดนเนี่ยก็จะมาด้วยเพราะฉะนั้นอ่ะคือเขาก็ยังโสดไง <laughs> ทุกคนนึกออกไหมเขาก็ยังโสดเพราะฉะนั้นอ่ะเอมเลยอยากให้ทุกคนเริ่มปรับทัศนคติแบบเราเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดดีกว่าถ้าเราจะเริ่มเดินทางสายฝอแล้วที่เอมแนะนำทุกคนเนี่ยเพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่เขาจะชอบผู้หญิงไลฟ์สไตล์แบบนี้เอมถึงบอกทุกคนว่าให้เห็นคุณค่าตัวเองอย่าไปกดตัวเองอย่าไปมองว่าใครมาบอกว่าเธอเนี่ยไม่เจียม body เลยเธอไม่รู้สึกเจียมตัวเลยดูเขากับเธอแบบห่างกันราวฟ้ากับเหวบอกไปเลยแล้วไงอ่ะ คือมันไม่ได้วัดกันจากเอาอะไรมาวัดว่า ความแตกต่างหรืออะไรมันไม่ได้มีอะไรวัดค่ะทุกคน ถ้าเป็นอะไรที่เราปรารถนาเป็นอะไรที่เราพึงพอใจ แล้วเราอยากได้อะ เราก็ต้องพยายามได้มาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปแคร์คำคนอื่น โอเคไหม อันนี้จะเป็นหนึ่งทางที่สร้างโชคดีให้กับทุกคนนะคะ อันที่สองคือ สำหรับคนที่มองว่าตัวเองแบบในชีวิตไม่ค่อยมีอะไรเลยอะ รู้สึกแบบคนนั้นเขาก็มีดีกว่า พอเห็นแบบหลายๆคนที่โพสต์บอกประวัติตัวเองแล้วส่งข้อความมาแล้วทำไมแล้วลองไปอ่านของคนอื่นบ้างไหม <laughs> ลองไปอ่านคนอื่นบ้างไหมคะว่าดูคนนี้เขาก็แบบอุ๊ยโปรไฟล์ดีจังเลย ดูคนนี้เขาก็แบบหน้าที่การงานดีจังเลย คนนี้ก็การศึกษาดีจังเลย เราแบบจะสู้เขาได้ไหมเนี่ยดูคนนี้เขาก็สวยจังเลย เราจะสู้เขาได้ไหม ทุกคนอย่าไปคิดแบบนั้นนะคะ ทุกคนอย่าไปคิดแบบนั้น ความสวยของแต่ละคนน่ะมันไม่เหมือนกัน มันแบบ มีดีต่างกันค่ะ มีดีต่างกันนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเรานับความสำเร็จ เรานับเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเราเองเนี่ย ในร่างกายเราเนี่ยคือมีอะไรสวยบ้าง บางคนอาจจะแบบฉันน่ะเป็นคนที่ผมสวย นับไปสี่ข้อเด่นอันนี้ของตัวเอง ฉันเป็นคนที่ยิ้มสวย ฉันเป็นคนที่ตาสวย คือนับเรื่องราวดีๆในสิ่งที่เรามีค่ะ เมื่อเรานับเรื่องราวดีๆเหล่านั้นแล้วอะเราจะมองเห็น ตัวตนของเราอะเราจะมองเห็นค่าตัวเอง เวลาที่เรานับเรื่องราวดีๆ เอมอะเริ่มนับเรื่องราวดีๆแบบนี้นะ ที่เอมบอกทุกคนเลยว่า จากนั้นน่ะ พอเราเริ่มรักตัวเอง เริ่มเห็นค่าตัวเอง นับเรื่องราวดีๆ ความรักดีๆเริ่มเข้ามาค่ะ ความรักดีๆเริ่มเข้ามา ผู้คนดีๆเริ่มเข้ามา connection ดีๆเริ่มเข้ามา ทำไมเอมถึงกล้าพูดแบบนั้น แต่ก่อนเอมอ่ะ ไม่ได้รู้จักใครเลย ไม่ได้เป็นคนที่มีเพื่อนต่างชาติ แต่อยู่วันหนึ่งนะคะ พอเริ่มแบบมองว่าตัวเองมีดีอ่ะ ก็เริ่มมีเพื่อนที่เป็นต่างชาติเข้ามานะคะ มีเพื่อน มีคนรู้จัก มีการสร้าง connection ให้กับแบบหลายๆคนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเอมเลยอยากให้ทุกคนน่ะลองพัฒนาจากตรงนี้นะคะ สวัสดีค่ะคุณบ็อกซิ่งนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณรอลิน ครูเอมที่ครูพูดมาจริงค่ะนะคะ จริง อันนี้มันเป็นเรื่องจริง ไม่งั้นเอมจะไม่ได้เอามาพูดนะคะทุกคน โอเคไหม คือทำไมถึงแนะนำให้นับเรื่องราวดีๆ วันนี้ถ้าสมมุติว่า ใครสักคนหนึ่งหรือมาดามทุกคนในที่นี้แหละเนาะ ได้ย้ายไปอยู่ที่อังกฤษนะคะ ได้ไปอยู่กับคุณริกกี้ ซึ่งตอนนี้ก็พูดไปหมดแหละว่าใคร คือมันจะต้องมีใครสักคนอยู่แล้วนะคะ ทุกคนอยู่ที่ว่าใครจะเป็นคนโชคดี ได้ย้ายไปอยู่กับคุณริกกี้ อันนี้ก็หมายถึงว่าเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณแล้วนะคะ แล้วก็เรื่องราวดีๆอีกคือเอา ไปอยู่แล้วก็มีลูกเลย ไปอยู่แล้วก็มีลูก2คนเลยนะคะมาดาม วันนี้เอมยังไม่ได้เอารูปเด็กๆโพสให้ทุกคนดูเลยเนาะแต่ว่าเอมกลับไปซูมดูอีกทีแล้วแหละว่าน้องเขาแบบเป็นผมสีแบบ สีเหลืองอะ ผมสีเหลืองผมแบบสีบอลแบบน่ารักน่ารักมากเลยนะคะแต่ว่ายังไม่ได้โพสเพราะว่าวันนี้ไม่ได้มีเวลาเนาะแล้วก็ ยังมีใครที่ยังไม่เปลี่ยนใจบ้างหลังจากการที่สมัครแล้วพอรู้ว่าลิกกี้อ่ะมีลูกแล้วอ่ะ มีใครโอเคกับคุณริกกี้ไหมคะอันนี้เอมถามย้ำอีกทีนึงมีใครโอเคกับคุณริกกี้ไหมวันนี้ทุกคนยังสามารถถ้าใครพิมพ์ประวัติมาแล้วในสมัครแล้วนะคะสามารถพิมพ์ซ้ำได้อีกหรือไม่ก็เดี๋ยวเอมไปอ่านเอาอยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากจะแก้ไขอะไรเพิ่มเติมก็ให้พิมพ์มาใหม่ได้ในตรงนี้นะคะเผื่อมีอะไรเพิ่มเติมที่แบบว่าเมื่อวานลืมพิมพ์ เนาะ ใน TikTok เนี่ยต้องย้ายมาพิมพ์ในเพจนะคะเพราะว่าพอเอมแบบปิดไปแล้วอะ มันจะไม่เห็นนะคะทุกคนถ้าเมื่อวานลืมพิมพ์หรือว่าข้อมูลไม่ครบนะคะมาดามทุกคนน่ะ พิมพ์มาในเพจได้เลยพิมพ์มาในเพจนะคะเดี๋ยวเอมอ่ะจะไปอ่านคือคนที่อ่านเนี่ย หนึ่งก็จะเป็นเอม เนาะ สองเป็นเพื่อนคุณริกกี้นะคะ <laughs> ที่พูดมาเนี่ยไม่ใช่เอมอ่านคนเดียวนะคะเป็นเพื่อนของคุณริกกี้แล้วเพื่อนของคุณริกกี้เนี่ยเขาก็จะดูว่าใครแบบ น่าสนใจน่าที่จะเข้ากับเพื่อนเขาได้นะคะโดยเบื้องต้นเนี่ยก็คือจะแบบ ลองหาดูอีกทีนึงจากนั้นน่ะเขาก็จะไปเล่าให้คุณริกกี้ฟัง ทำไมเอมถึงให้ทุกคนพิมพ์เยอะถ้าสมมุติว่าคุณพิมพ์มาแค่ ชื่ออายุอาชีพ แล้วก็ งานอดิเรกคือมันไม่สามารถที่จะบ่งบอกถึงนิสัยอะไรได้เยอะค่ะ ไม่งั้นถ้าเราพิมพ์มาแบบนี้ เขาก็จะดูว่าไม่มีอะไรแตกต่างมากมันจะกลายเป็นแบบเลื่อนผ่านเข้าใจไหม ทุกคนเข้าใจไหมคะที่เอมบอกให้ทุกคนพิมพ์มาเยอะๆเนี่ยวันนี้เพราะว่าหนึ่งเขาจะมาอ่านดู ไม่ใช่เอมคนเดียวเขาจะเข้ามาอ่านดูแล้วทีเนี้ยจากนั้นเอมก็อ่านด้วยก็คือจะอ่านแล้วก็จะแบบ ดูว่าใครนะที่จะ น่าจะเข้ากับคุณลิกกี้ได้ดูจากนิสัยแล้วไลฟ์สไตล์เนี่ยใครที่น่าจะเข้ากับคุณลิกกี้ได้นอกจากคุณลิกกี้แล้วนะคะลิกกี้เนี่ยไม่ค่อยมีปัญหามากเท่าไหร่แต่ที่สำคัญเนี่ย ลูกค่ะ ที่บอกเมื่อวานนี้คือลูก มีลูก2คนนะคะเป็นเด็กด้วยเนาะอันนี้คือสำคัญมากๆเลยสำคัญมากๆเลยสมัครยังไงคะคุณการดานะคะคุณการดามาวันนี้เนาะการสมัครเนาะ <coughs> ก็คือว่า เปิดอกฟังให้ดีนะคะทุกคนเล่าอีกรอบนึงเปิดโอกาสให้ทุกคนที่ดูรูปคุณลิกกี้แล้วบอกว่า สนใจ ชอบอะชอบผู้ชายคนนี้ถ้ารู้ตัวว่าสนใจแล้วชอบก็พิมพ์เกี่ยวกับตัวเองมาเลยเล่าเรื่องราวชีวิตของตัวเองมาเลยนะคะแล้วก็จะมีคนไปอ่านดู พอมีคนไปอ่านดูเขาจะดูแล้วแหละว่าใครที่น่าสนใจใครที่ลักษณะนิสัยใกล้เคียงกันใครที่มีความที่จะดูแลเด็กได้ใครที่มีความที่จะเข้ากับเด็กได้บ้างนะคะเพราะว่าไม่ใช่ลิกกี้คนเดียวนะ แต่มีลูกสอง แล้วลูกยังเด็กด้วยนะคะไม่ใช่ลูกโตเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องแบบดูแลดีๆเวลาที่แนะนำอ่ะคือก็ไม่อยากที่จะแบบพอแนะนำไปอยู่ด้วยกันไม่นานเท่าไหร่แป๊บๆแล้วก็มีปัญหาทะเลาะอะไรประมาณเนี้ย อันนี้ก็คือจะแบบ ไม่ค่อยโอเคผลกระทบคือมาเอมด้วยไงคะ ทุกคนเข้าใจไหมผลกระทบคือมาเอมด้วยแล้วทีนี้ พอต่อไปนะคะก็จะไม่ได้มีใครแบบอุ๊ยมาให้เราแนะนำได้อีกอะไรประมาณเนี้ย ทุกคนเก็ตไหมแล้วสาวๆก็จะแบบว่า โสดอีกนาน เพราะฉะนั้นก็เลยพยายามที่จะ หาคนที่แบบว่าคิดว่าเข้ากับเขาได้ที่สุด พี่เพิ่งเข้ามาฟังวันนี้เลยค่ะแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะมาพิมพ์ใน Facebook นะคะเพราะว่าใน TikTok อะเอมคือทุกคนต้องเข้าใจเวลาเอมปิดไลฟ์ TikTok แล้วอะมันไม่สามารถเก็บข้อมูลหรือว่าดูย้อนหลังได้จากเหมือน Facebook นะคะ ต้องดูโปรไฟล์เราใน Facebook ด้วยใช่ไหมคะ อาจจะไปดูค่ะคือเขาอาจจะไปดูด้วยแหละ เพราะว่าเพื่อนเขาเป็นคนไทยเขาอาจจะไปดูโปรไฟล์ใน Facebook ด้วยแหละ แล้วเหมือนแบบลิกกี้อาจจะไปดูโปรไฟล์ใน Facebook ด้วยแหละ ก็นี่ไงเอมถึงบอกทุกคนนี่ไงว่าเราจะต้องเป็นผู้หญิงยังไงเราจะต้องทำตัวยังไงนึกออกไหมคะเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนโชคดี เนี่ยคือเรื่องราวมันสำคัญแบบนี้นะ คือแล้วทีเนี้ย ถ้าใครได้คู่กับเขาอะค่ะเอมจะบอกว่า ต่อให้เขาจะมีลูกอะ คือถ้าวันนี้คุณมีปัญหาเรื่องอะไรก็แล้วแต่เอมจะบอกว่าเป็นแบบ คุณจะสบาย สบายในชีวิตนี่คือสบายกายสบายใจเขาเป็นคนโรแมนติกนะแล้วก็เป็นคนที่ขี้เล่นนะคะเป็นคนอาจจะแบบว่าทะลึ่งทะลึ่งนิดนึงด้วยมั้ง ฝรั่งคือจริงๆฝรั่งส่วนใหญ่จะมีไลฟ์สไตล์แบบนี้อยู่แล้วค่ะทุกคนเป็นคนโรแมนติกเป็นคนชอบผจญภัยเป็นคนแบบ open mind เหมือนที่เอมบอกนั่นแหละแล้วทีเนี้ยเราจะเป็นสาวแบบอุ๊ยเรียบร้อยเกินไปอย่างเนี้ยมันก็จะไม่ได้ match นะ สาวที่แบบเรียบร้อยเกินไปอะค่ะ คือก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เรียบร้อยเลยคือมันอาจจะมีความเป็นไทยมีความแบบมั่นใจเหมือนที่เอมบอกมาในแต่ละข้อเนี่ยก็เลยให้ทุกคนฟังให้ดีๆเพราะว่าทุกคนจะได้รู้อะ ขอเขาได้ไหมคะ คุณโรสแอปเปิลขออะไรคะ คือตอนนี้หลายคนก็พิมพ์ทักมาเนาะว่าทำยังไงถึงจะได้แชทคุยกับคุณลิกกี้นะคะลองคิดดูว่าอุ๊ยสาวๆทั้งหมดเนี่ย แห่ไปแชทกับคุณลิกกี้เนี่ยเดี๋ยวลิกกี้ก็จะสลบก่อนนะคะไม่ได้ก็คือว่าพยายามจะเลือกคนที่แบบ ใกล้เคียงแล้วคิดว่าน่าจะรับกับสิ่งที่ลิกกี้เป็นได้มากที่สุดแล้วก็ลิกกี้เนี่ยก็คือรับกับ คนที่เป็นผู้หญิงคนนั้นอะคือได้มากที่สุดก็คือพูดง่ายๆคือนิสัยใกล้กันอะนิสัยใกล้กันค่ะถึงจะไปด้วยกันได้คือเอมเลยแจ้งทุกคนย้ำมาแบบนี้นะคะการสมัครเนี่ยก็คือให้พิมพ์เกี่ยวกับตัวเองนี่แหละ ทุกคนจำได้ไหมคือการโปรโมตตัวเองการ present ตัวเองนะคะ ว่าเป็นยังไงเขาชื่ออะไรคะ ชื่อคุณลิกกี้นะคะเข้าไปดูที่เพจหาแฟนฝรั่งเว้นวรรคคนโสดต้องมีคู่เนาะ ก็จะมีสาวๆแบบยังไม่รู้แบบอีกเยอะเลยนะคะคือตอนนี้ ก็พยายามมองหาให้อยู่นะคะพยายามมองหาให้อยู่แล้วก็ เพราะฉะนั้นน่ะเอมเลยอยากให้ทุกคนน่ะ ถ้าใครยังไม่ได้ใส่รายละเอียดกับประวัติตัวเองมากอ่ะ ใส่พิมพ์ไปเลยพิมพ์ภาษาไทยมันไม่ได้ใช้แบบอะไรเยอะเหมือนสมัยก่อนที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะเพราะว่าเพื่อนเขาอ่านภาษาไทยออก พอเขามาอ่านภาษาไทยออกแล้วเขาจะไม่ได้พิมพ์ส่งประวัติเขาก็คือจะคุยให้ฟังเนี่ยคนนี้นะ